นี่ที่เห็น เด็กๆในชุดปากกยอรวมตัวกันอยู่นี้นะครับ เป็นกลุ่มเยาวชนที่บ้านแม่คาปูนะครับ ซึ่งรวมตัวกันในชื่อของกลุ่มเกยอโพนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนที่รวมตัวกันเพื่อที่จะ มาเรียนรู้วิถีประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติความเชื่อต่างๆของปากกยอบ้านแม่คาปูเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับน้องๆเขาจะรวมตัวกันเพื่อที่จะไปปลูกต้นไม้แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ในป่าที่อยู่ละแวกบ้านเนี่ยแหละครับ โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แล้วก็มีพระตีมุเสาะมาร่วมในขบวนด้วยครับ
过来嘛，哎，对对你，来对你过来嘞。
อย่างพระตีมุเสาะที่เป็นพ่อหลวงเป็นผู้ใหญ่บ้านเงี้ยนะครับพระตีมุเสาะให้คำแนะนำให้กำลังใจยังไงบ้าง
อย่างพระตีมุเสาะเนี่ยก็จะบอกว่าการที่เราเรียนรู้เนี่ยเราก็ได้รู้คุณของเราเองอ่ะสักวันหนึ่งเนี่ยเผื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าเขาต้องเดินไปแค่ข้างหน้าอย่างเดียวเราก็ต้องเรียนรู้ทั้งหน้าและหลังแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันก็ทำสอนให้เราให้กำลังใจว่าเออการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะบอกว่าดีทั้งหมดหรอกเราก็ต้องมันจะมีบางคนที่แบบว่าไม่เห็นด้วยมันก็จะมีอยู่แหละส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องในเมื่อเราคิดว่าเราทำดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำต่อไปให้กำลังใจตลอดแล้วก็เหมือนกับว่าหนูเสริมเวลามีกิจกรรมอะไรเขาก็จะมามา จะถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่ครบแต่ว่าก็เหมือนกับว่าจะมาดูหน่อยว่าเด็กเขาทำอะไรกันยังไง
อันนี้เป็นเป็นยางชนิดหนึ่ง มันต้องเอาว่าประมาณเราแค่สี่ได้ถูก
อาโอน่ะที่แต่แรก
สามเมตรทอนเนี่ยมันก็จูมันก็จูพี่เจ๊อันนี้ไปเรียกว่ามัดเกีย ลูกมันจะออกลักษณะนี้อันนี้โคก็กินได้ซาก็กินได้งอไปก็ชอบกิน
อสุลสิกขาทีสิญญาลสิ
บาอุสุลสิกขาทีบาสิญญาสิ
อ่าโชค นี่รู้ยังต้นต้นนี้คือต้นอะไร
ซิดูซาครับ
ซิดูซาเออเป็นต้นเป็นต้นไม้ยังไง
เป็นต้นที่กินผลได้ครับ
กินผลได้อย่างปฏิสอนนี่ปฏิสอนทาไปด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เออจำได้ไหมทาเมื่อกี้คือบทว่ายังไงบ้าง
แล้วสุรสิกทีบาสิญญาเสมี
เออ <laughs> อ่ะมันแปลว่าอะไร
แปลว่าถ้า เราอยู่ใต้ต้นอะไรเราต้องรู้ชื่อต้นที่เราอยู่ ใต้นะครับ
ก็เหมือนกับเราอยู่บ้านแม่ครับปูบ้านเราเราก็ต้องรู้จักบ้านของเราใช่ไหม อ๋อ ลึกซึ้ง <laughs> กินน้ำต้องรักษาน้ำใช้แผ่นดินต้องรักษาแผ่นดินกินเขียดต้องรักษาผากินปลาต้องรักษาวัง นี่คือวิถีที่บรรพบุรุษส่งต่อมาและพ่อหลวงมุเสาะก็นำมาใช้เป็นหลักในการปกครองหมู่บ้านและถ่ายทอดต่อมาอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ปฏิสอนให้เด็กๆรู้จักนกบนฟ้ารู้จักปลาในน้ำรู้จักพืชพันธุ์ในป่าสอนให้เห็นถึงการเชื่อมโยงของสรรพชีวิต สอนให้ย้อนกลับมามองที่โลกของตนเอง โลกที่อยู่กับธรรมชาติผ่านการทำให้ดูอยู่ให้เห็นสอนเด็กให้ลองทำให้เป็นด้วยวิธีการเดียวกันกับที่ปตีเคยเรียนรู้มาจากรุ่นปู่ย่าปากากยอ จริงๆป่าในบ้านแม่ขปูเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วแต่การที่เข้ามาก็คือมาเสริมพืชบางชนิด
ค่ะ ค่ะ มาเติม บางชนิดที่แบบไม่มีแล้วก็เป็นพืชป่าอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้เหมือนกับว่าสัตว์ป่าจะได้อาศัยด้วย
อ๋อ
พระตีเคยสอนว่าขวัญเราเนี่ยมีอยู่สามสิบเจ็ดชนิดมีทั้งอยู่ในน้ำอยู่บนบกแล้วก็สัตว์ปีกนะคะแล้วก็ซึ่งเราก็ต้องอาศัยกันเหมือนกับว่าแบบอาศัยกันและกันนะคะ
ครับ อืม เป็นการแบ่งปันเป็นการเกื้อกูลกับสัตว์ป่าโดยโดยไม่ไม่ไม่ใช่การสอนตรงๆ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นการบอกผ่านขวัญใช่ไหมฮะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเออขวัญเรามันอยู่ตรงไหนบ้าง
ขวัญค่ะ ค่ะ
อ๋อเราจะต้องดูแลขวัญของเราเอง
ค่ะจะ
ก็สอนให้เราได้ได้ได้เกิดความรู้สึกโดยที่ไม่ได้บอกตรงๆ
ใช่ค่ะไม่เคยบอกตรงๆเลยก็จะบอกแบบอ้อมๆใช่ค่ะ
<laughs> ให้เราคิดต่อเอง อืมอืมแต่นี่พอเห็นเด็กๆมาอย่างนี้เนี่ยเวลาเล่านิทานนี่เห็นเด็กๆชอบมาก
ใช่
อ่า <laughs> ทำไม
มาแกจะทำเสียสูงบ้านตามบ้านจะทำแบบถ้ามีสัตว์ ร้อนเนี่ยก็จะทำแต่เสียสัตว์เงี้ยจะทำให้เด็กเนี่ยสนุกสนานแล้วบางครั้งเนี่ยมันจะถามเด็กต่อเลยไงก็เลยทำให้เด็กเนี่ย
อื ม อืม อืม
มีคำถามแล้วก็โต้ตอบกลับไปเงี้ยจะสนุกกับ
ครับ อืม
ไม่เมเลยจอแต่น่ะอันเวลาไม่เมจอแต่ละอู้เนี่ยเนี่ยอาแก่แต่ว่าเอ่อตาบาเตด้าเนี่ยก็เลยซุปเปอร์มาแก่เสียเยเนี่ยเนี่ยตรึ เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ละคันนี้กันนี่เอกว่าเนี่ยอาแก่ซุปเปอร์มาแก่เยว่าแต่นะฮะเปล่าได้ละเสกันเลยอ่ะโอ้ดาวดี อันนี้เนาะแต่เล็ดทางอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเอ่อที่พนโพเมดลอดูเวเปรพระดแต่กาอคทีงะเลโคลาดูละเลก็ก็โคลาดูละเลก็ก็ดูเลที่โพดูเนียดูเลโนโพดูเนียที่พนโพเมดลอดูเวเปรพระทอน
อย่างเวลาที่ เด็กๆเขาได้มาเข้ามาในป่าเข้ามาเรียนรู้ในป่าเข้ามากับผู้เฒ่าผู้แก่ฟังเรื่องเล่าฟังนิทานฟังอุทานอย่างเงี้ยนะครับก็คือจะทำให้เขา เข้าใจ ในวิถีของตัวเองมากขึ้น
จะต้องแน่นาเขาจะต้องบอกเขาจะต้องทางขึ้นมาเหจะต้องทางขึ้นมารู้
อืม
อันนี้ ก็เดี๋ยวว่าทายยังไงทายอย่างนี้แหละที่เราเรียนแนะนำมาเนี่ย
อืม
แล้วก็ปลูกป่าก็ปลูกได้เข้าป่าก็เข้าได้หากินในป่าก็หากินได้ภาษาปากญอว่า จะจะไปวาดบ่อหน้าหน้า
ครับ
จะต้องรักษาบ่อหน้าหลาตัวนะ
อืม
อันนี้คือบ่อหน้าหลังหน้าหลังเนี่ยคิดว่าเรารักษาดูแลแม้แต่เขาใหญ่เขาโตเขาไปแต่งูแต่งานที่อื่นช่างมันเถอะ
ครับ อืม
ไปเนี่ยคิดว่าเราดูแลไว้เรารักษาไว้อะเผลอๆเขาไปแต่งงานพูดแล้วไม่หสอง ลูกอะหลากอะ อ่าเนี่ยจะกลับมาแต่งงานที่นี่ก็มีต่อไปเนี่ยที่อาจจะต้องรักษาบ่อด้านหลังครับ
ด้วยความที่ เป็นผู้เฒ่าผู้สูงวัยของชนเผ่าปากากยอนะครับแล้วก็เป็นคนกว้างขวางเป็นที่รู้จักของชาวปากากยอในลุ่มน้ำแม่วางนะครับทำให้ปฏิมุเสาะนั้นนะครับมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับวันนี้ครับกลุ่มคนรุ่นใหม่ชาวปากากยอจากอำเภอแม่วางนะครับก็ได้เดินทางมาพบปฏิมุเสาะที่บ้านนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของปฏินะครับรวมไปถึงวิธีคิดทัศนคติและก็ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเพื่อนำมาเก็บเป็นรวบรวมข้อมูลนะครับแจกให้กับคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่มีค่าเหล่านี้ด้วยครับ
คือโดดดีหมอโดดดีอ่ะเนี่ยนี่เอ่อเล่เล่ถ้าเชื่อได้ก็ลาเนี่ยเงี้ยเนี่ยนี่ โอ้โหเราเดือดนะยันเราได้ขี้คน เนี่ยแต่แม่แม่ผ้าจะนี่คือขี้เนี่ยเออจะไม่สีเนี่ยปูลิ
นี่วันนี้นี่คือมานี่ตั้งใจว่าจะมาทำอะไรกับพระตีบ้างครับ
พตีไม่ได้จดบันทึกแต่พตีเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติแล้วก็จำมาจากอีกรุ่นหนึ่งอย่างคนรุ่นผมนี่พอจะอ่านออกเขียนได้พวกนี้นอกจากตัวเองจะได้เรียนแล้ว
อืม ครับ
ก็เอามาจดบันทึกไว้เป็น เรื่องราว
อืม
ให้กับคนรุ่นต่อไปหรือว่าคนอื่นๆผมคิดว่ามันมีกระแสหลักที่มันเข้ามาตีชุมชนหมู่บ้านเยาวชนเด็ก เยอะเนี่ยก็คือว่ากระแสที่คนจะต้องหาเงินกระแสที่คนเนี่ยจะต้องมีของไว้ครอบครองกระแสที่คนจะต้องใช้ชีวิตในแบบเมืองใหญ่
อืม อืม
ถ้า เราไม่มาศึกษาเรียนรู้อย่างนี้
ครับ
เราก็จะไปตามกระแสหลัก
อืม
แล้วความรู้อย่างนี้เนี่ยมันก็จะหายไป
อืม
แล้วทั้งๆที่ ความรู้แบบชีวิตจริงเนี่ย บางที แบบนี้น่าจะเป็นจริงกว่าก็คืออยู่กับดิน อยู่กับป่าอยู่กับน้ำอยู่กับอากาศ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เราก็ขาดไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเราลืมที่จะอยู่อย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่า <coughs> ถ้าคนไปเอาอย่างนั้นหมดผมว่าธรรมชาติก็คงจะหมดเหมือนกัน
อืม ปตีจะพาไปไหนครับเนี่ย
ไปที่สวนครับ
ไปที่สวน
ครับ
อ๋อ
โดยก็เจอเนี่ยจะก็โดยปื้อให้เนี่ย
คือ นี่คือดื้อพอบอไปฮะ
ผมว่าพติยืนหยัดแล้วก็ยืนยันให้เราเห็นว่าการเป็นชนเผ่าตัวเล็กๆเนี่ยถ้าพติเห็นว่ามันไม่มีคุณค่าจริงพติก็คงเดินออกไปจากสังคมแบบนี้แล้วไปใช้ชีวิต อีกแบบนึง ซึ่งทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ลูกหลานน้องๆของเรา คนรุ่นผมรุ่นรุ่นต่อๆไปเนี่ยก็จะไหลออกไปจากชุมชนเหมือนว่าเราเราไร้ซึ่งสิ่งที่เราจะยึดได้แล้วเราก็ต้องไปพึ่งวัตถุไปพึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่อร่างกายแต่การกลับมาไปหาคนเฒ่าคนแก่เนี่ยคือการศึกษาที่แท้จริงที่เป็นรูปแบบของปากยอเองมันเป็นห้องเรียนที่ทำให้เรามีกำลังใจมีความรู้แล้วก็มีความมั่นใจที่จะอยู่ในวิถีที่แตกต่างไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นแต่ว่า มันก็ทำให้เราเชื่อและมั่นใจว่า เราสามารถอยู่ใน ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ความขัดแย้งเนี่ยได้อย่างมีความสุข
ตาเอาให้มองหูเอาให้ฟังใจเอาไว้คิดนะ นี่ก็เราก็มองหลายๆด้าน มองที่สิ่งที่ไม่ดีก็เราเห็นแล้ว สิ่งที่ดีงามก็เราก็เห็นแล้ว เราจะปฏิบัติจะได้จะไปทางใด อยู่ที่เราตัดสินใจเอง
ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าพ่อหลวงมุเสาะ จะเป็นคนป่าคนดอยไม่เคยผ่านการศึกษาในระบบ ไม่เคยผ่านการอบรมหลักสูตรผู้นำหรือว่ารัฐศาสตร์การปกครองใดๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พ่อหลวงมุเสาะใช้หัวใจทำหรือทำด้วยหัวใจ ก็คือการทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขทำให้คนในการปกครองมีความสุขมากขึ้นมีความทุกข์น้อยลง ซึ่งก็เป็น ปณิธานของกระทรวงมหาดไทยตามที่องค์ปฐมเสนาบดีของกระทรวงมหาดไทยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพส่ง ฝากไว้นะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับจึงทำให้พ่อหลวงมุเสาะได้รับรางวัลมหาดไทยดำรงธรรมดำรงราชานุภาพในสาขาผู้ปกครองท้องที่ประเภทผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เป็นรางวัลที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงในแวดวงของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อหลวงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สิงจ้างค่ายค่าย